คนที่เจอเส้นใจมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็เจอปัญหามาแล้วพอเจอปัญหามาแล้วพอ victory เริ่มเกิดปุ๊บคุณขายอะไรล่ะ คุณขายเต้าหวยก็รับเงินแบบเต้าหวยแล้วคุณทำเต้าหวยอร่อยไหม หรือคุณทำที่ดินมันไม่เหมือนกันนะคะเหมือนว่าคุณชำนาญอะไรมันก็ได้อย่างนั้น ดวงดีแต่คุณไปขายของที่ได้เงินน้อยมันก็ได้เงินน้อย นะคะอ่ะนะคะลายมือไม่สวยก็รวยได้ถ้าเป็นคนที่รอบรู้ ฉะนั้นคนที่เป็นนักพยากรณ์นะคะถ้าเป็นนักพยากรณ์เนี่ย ถ้าไปดูให้นักธุรกิจเนี่ยเราต้องมองออกว่า พอเขาบอกว่าคุณทำธุรกิจพอดูไปแล้วก็ดูพอดูไปปุ๊บ แล้วพอสักพักเราก็คุยว่าคุณทำอาชีพอะไร พอเขาบอกอาชีพเราจะต้องมองอาชีพนี้ให้ออกเลย เข้าใจใช่ไหมฮะต้องมองอาชีพนี้ให้ออกอย่างเขาบอกเขาทำการเกษตร เราถามว่าปลูกอะไรเราก็ต้องมองเลยปลูกอ้อยเป็นยังไงปลูกอะไรเป็นยังไงคนทำก่อสร้างก่อสร้างจะเจ๊งเพราะอะไรอะไรพวกนี้เราก็ต้องพยายามเข้าไปรู้ในวิชานั้นๆ เข้าใจนะคะ อย่างคุณมะลิทำเสื้อผ้า เสื้อผ้าจะมีออเดอร์ไหมจะดังไหมลูกค้าเป็นยังไงอะไรเราก็ต้องเข้าไปดูระบบพอคร่าวๆนะคะ อ่ะนะคะฉะนั้น ไม่ใช่เหมือนที่ออก TikTok อะไรกันประมาณนั้นน่ะนะคะพอขึ้นมาปุ๊บ เอาอะไรมืออื่นมาที่ต้อง ถ้าคุณมีเส้นนี้คุณจะรวย ใช่ป่ะ เขาจะพูดกันอย่างนั้นน่ะ อ่ะ นี่นะถ้าคุณมีเส้นนี้ เห็นไหมฮะเครื่องหมาย victory อยู่ตรงนี้คุณจะรวย คุณสังเกตนะก็อย่าพูดอย่างเงี้ยเครื่องหมาย victory อยู่ตรงนี้จะรวย ถ้าพี่นั่นปุ๊บพี่ถามรวยเมื่อไหร่อ่ะ แล้วรวยจริงหรือเปล่า ถ้าคุณกินเงินเดือนรวยไหม แล้วถ้าคุณขายอาหารตามสั่ง ขายดีแล้วรวยไหมถ้าขายตามชาวบ้าน แต่ถ้าทำที่ดิน คุณ รวยไหมขายกี่แปลงเราก็ต้องคุยอีก แล้วก็คำว่าเมื่อไหร่ นะไม่ใช่พอโอ้โหหนูมีเส้นนี้ชาตินี้ยังไงหนูต้องรวย รู้ไหมว่ารวยเมื่อไหร่ สมมติคุณหิวข้าว อยู่ที่เชียงใหม่เขาจัดโต๊ะจีนแล้ว คุณได้กินไหม ได้กินไหมฮะ ระยะเวลายังไม่ถึงก็กินไม่ได้ ระยะเวลาจุดอายุมันมี นะคะจุดอายุมันต้องเดินไปถึงตรงนี้ก็ประมาณ49ประมาณ ระบบเมตริกจะบอกว่ากี่ปีกี่เดือน นะคะ ฉะนั้นการมาดูเราก็จะรู้ว่าสมมุติเราจะขายที่ขายตอนเนี้ยวีคว่ำราคาก็ไม่ได้หรือขายไม่ได้เพราะตอนเนี้ย เงินจะเข้าแล้วเราก็ต้องวางแผนนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเส้นนี้แล้วจะรวยการดูลายมืออย่ามองจุดเดียวและลายมือสวย ก็ บางทีแพ้คนที่ลายมือไม่สวยเพราะอะไรฮะเพราะอาชีพมันต่างกัน ยกตัวอย่างลายมือไม่สวยชาตินี้ต้องไปลาตาย เอาลายมือไม่สวยมานะคะ เนี่ย นะคะ มือนี้ถ้าปล่อยไปตามยถากรรมจนไหม จนแน่นอน นะคะคนนี้จะไปเรียนอะไร ถ้าสมมติแม่อย่างเงี้ยถ้าไปทางปริญญาเขาเรียกว่าขายอะไรขายนาส่งควายเรียน <laughs> ฉลาดแต่โง่ เห็นไหมฮะร่องผิวหนังก็หยาบ ใช้เงินก็เก่งการวางแผนก็ไม่มีนะคะ อะไรประมาณนี้คนนี้ถ้าจะไป คนนี้ถ้าไม่ได้เรียนเลยจบป .4 ป .6 คุณว่าเงินเดือนได้เดือนเท่าไหร่ เป็นยามทำสวน ถูกไหม แต่เราวางแผนให้คนนี้ได้เดือนละแสนได้ไหม ได้เด็ มึงก็ไปเป็นลูกจ้างเป็นวิชาชีพดิ เข้าใจใช่ไหมฮะ ไปเป็นวิชาชีพ สมมุติว่า ระหว่างออกเหล็กกับออกสแตนเลสอย่างไหนมัน ได้เงินมากกว่ากัน จับมันไปเป็นลูกจ้างร้านสแตนเลสเลยเขาใช้ให้มึงยกอะไรมึงก็ทำ ถึงสมองมึงจะเซ่อแค่ไหนแต่ความจำเจ เข้าใจไหมฮะความจำเจก็ทำให้ต้องเป็น และอีกหน่อยมันก็เป็น พอเป็นเสร็จ ใช้เงินไม่เป็นก็ต้องหาเมียที่ ละเอียดเข้ามาช่วยตรงนี้อย่างน้อยๆมันก็ไม่อดตาย เพราะว่ามันมีวิชาชีพคนนี้ต้องไปในแนววิชาชีพ ถ้าไปกินเงินเดือน ไม่ได้ นะคะเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเรียนเรื่องเส้นเดี๋ยวพี่พูดไปก่อนเห็นไหมเส้น อย่าไปมองว่าเส้นชีวิตเนี่ยโอ้โห ยาวนะมันขาดแค่นี้นะคะลายมือละเอียดนะ เห็นขาดไหมคะ นี่ตรงนี้ขาดแล้ว นิดเดียวเนี่ย นะคะเนี่ยตรงนี้ก็ใช่ นะคะเส้นสมองตรงนี้ก็ใช่ฉะนั้นพี่บอกได้เลยว่านี่ เห็นไหมฮะ ละเอียดไหม นะคะ แต่นี่มันถ่ายเอกสารมานะเส้นชีวิตสั้นแค่นี้ก็สั้นและร่องผิวหนังหยาบไหม ร่องผิวหนังหยาบเดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อไปแต่วันนี้จะเรียนเรื่องเนิน นะคะจะเรียนเรื่องเนินฉะนั้นคนนี้ต้องไปในแนววิชาชีพ นะคะ ต้องไปในแนววิชาชีพลายมือไม่สวยไปวิชาชีพเลย